สาวเสพติดศัลยกรรม ควักกว่า สาม ล้านบาท ทำให้ตัวเองเป็นตุ๊กตาเดินได้ เธอชื่อว่า Tara Jayne McConachy ซึ่งเป็นสาวจากเมืองเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลียวัย สามสิบเอ็ด ปี เธอได้เปิดเผยเรื่องราวชีวิตศัลยกรรมของเธอผ่านเว็บไซต์ Ladbible ว่าเธอใช้เงินกับการทำหน้าอกและศัลยกรรมใบหน้าของเธอเป็นเงินกว่า หนึ่งแสน เหรียญ หรือราวเป็นเงินไทย สาม ล้านบาท และเธอจะยังไม่หยุดเพียงเท่านี้แน่ๆ ซึ่งเธอได้ให้สัมภาษณ์ว่าฉันได้ผ่านการทำหน้าอกมาทั้งหมดจำนวน ห้า ครั้ง และล่าสุดฉันก็ได้อัพไซส์มาเป็น หนึ่งพันห้าสิบ ซีซี รวมไปถึงการเสริมปลายจมูก เสริมก้น ฉีดโบท็อกซ์ และฟิลเลอร์ โดยจุดเป้าหมายของเธอนั้นคือการต้องการที่จะทำให้ตัวเธอเหมือนตุ๊กตาเดินได้ โดยก่อนหน้านี้เธอได้เดินทางไปยุโรปเพื่อไปทำศัลยกรรม แม้ว่าทั่วโลกจะเจอกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่ก็ตาม เธอบอกว่าฉันยังไม่ได้พักฟื้นดีเลย แต่ฉันต้องรีบกลับมาที่ออสเตรเลียก่อนที่เขาจะปิดประเทศ แต่ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ฉันมีคุณแม่อยู่ด้วย ฉันคงผ่านมันไปไม่ได้แน่ๆ ถ้าไม่มีเธออยู่ ทาร่ายังได้กล่าวอีกว่าฉันคงทำศัลยกรรมไปเรื่อยๆ เพราะว่าฉันจะไม่รู้สึกพอใจสักเท่าไหร่เลย ซึ่งตอนนี้ฉันก็อยากมีหน้าอกที่ใหญ่ขึ้น ใหญ่แล้วใหญ่อีกเนี่ย เธอบอกว่าถ้าเปิดประเทศเมื่อไหร่ ฉันจะบินกลับไปเพิ่มไซส์หน้าอกเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี อย่างแน่นอน ฉันอยากเปลี่ยนตาสีของตาฉันด้วย อยากให้มันออกโทนสีเขียวนิดนึง แล้วก็ทำตา แล้วก็ยกคิ้วขึ้นด้วย รวมไปถึงฉีดโหนกแก้มให้สูงขึ้น และสิ่งที่ฉันอยากทำมากๆก็คือการตัดซี่โครงออกเพื่อให้เอวของฉันจะได้เล็กลง สรุปก็คือทำทุกอย่างนั่นแหละ ทาร่าได้ให้สัมภาษณ์ส่งท้ายอีกว่าตอนนี้ฉันได้สร้างเพจของตัวเองในเว็บไซต์ OnlyFans เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉันได้เงิน หนึ่งหมื่น เหรียญภายใน สาม วันแรกด้วยซ้ำ และฉันก็คิดว่าฉันชอบชีวิตฉันตอนนี้นะ ถึงแม้ว่าฉันจะอายุ สามสิบเอ็ด ปี และฉันก็รู้สึกว่าอายุ ยี่สิบเอ็ด อยู่เลยในขณะนี้ เป็นเพราะว่าศัลยกรรมนี่แหละที่ทำให้ชีวิตฉันนั้นดีขึ้น ซึ่งก็มีหลายคนได้เตือนว่ามันมี ห้า สัญญาณที่เตือนก่อนจะเป็นโรคเสพติดศัลยกรรม หนึ่ง ทำศัลยกรรมในตำแหน่งเดิมซ้ำไปซ้ำมาหรือเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง ข้อที่สอง มีความคิดย้ำๆว่าจะต้องเสริมจุดบกพร่องให้ดูดี ทั้งที่ไม่ได้เป็นข้อบกพร่องที่ใหญ่โตเกินสังเกตเห็นได้ สาม คลั่งไคล้คนดังอยากมีรูปร่างอวัยวะเหมือนคนดังเหล่านั้น สี่ ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเรื่องศัลยกรรมความงาม ให้ความสนใจในเรื่องเทรนด์การทำศัลยกรรมเสริมความงามใหม่ๆตลอดเวลา อีกทั้งยังมีนิสัยหาข้อมูลเองจากอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียหรือปรึกษาแพทย์เรื่องการทำศัลยกรรมบ่อยครั้งขึ้น ห้า ยอมจ่ายค่าทำศัลยกรรมแพงๆบ่อยๆได้โดยไม่รู้สึกเสียดาย ถึงจะต้องเสียเงินแพงแค่ไหนก็ยอมลงทุนควักกระเป๋าจ่ายได้บ่อยครั้งตามต้องการแบบไม่รู้สึกเสียดายเงิน หรือจะให้กู้หนี้ยืมสินเพื่อมาจ่ายก็รู้สึกว่ายังคุ้มค่าอยู่